สำบายดีพี่น้องบัดที่นี่
คนใกล้บ่ได้กินแต่อุ๋งอิ๋งได้กิน
อีแม่ข่อย แต่เจ้าของยังบ่ทันได้กิน
บ่ว่าจ้า บ่มีจ้ะไข่มดแดง
เอาหยังมาฝากลูกสาวก่อน
เอาผักหวานจ้ะผักหวานป่า ผักหวานป่ามาฝากลูกสาว แต่ว่าโอ้ยอยากได้อยากอันมีบุญอยากได้กอดลูกเด้
จะน้อยกลับมา อิจฉาอุ้งอิงเหรอเด้บัดที่นี่
แกงไข่ใส่ไข่มดแดง
ตั้งแต่ผู้แม่แต่แท้ก็บ่ทันได้กินว่าติ
บ่บ่ได้กินผู้อยู่ใกล้ก็บ่ได้กินเลยค่ะ
อยากก็มาให้ อืม
เบิ่งได้เด้อแม่ป๊าดมางาม
จ้า
ยอดอันนี้ของผักหวานป่าเลยติแม่นี่
แต่ยอด
ผักหวานปลาจ้าก ระปูเป็นไอ้นี่เนาะปูอันนี้
เออแต่ละยอดพวกนี้พี่น้องเอ้ย
อันนี้ของเพิ่นเพิ่นเพิ่นสั่งเพิ่นเพิ่นว่าอัน
อืม
เพิ่นนั่นขายจังได๋ล่ะแม่
โลละสองร้อย
โลละสอง นี่โลหนึงบ่แม่
นี่เป็นจังสี่
ยอดมางาม
ยอดบางยอด
งามบ่
คักแท้เบิ่ง
มันมันไฟทั้งเวทีแดงอยู่พี่น้องทั้งนี้ก็เลย
อันอันอันมาเห็นตัวจริงเพิ่นเพิ่นว่าเฒ่าแล้วเบิ่งในรูปมันก็พอนะ
นั่นอยู่
โอ้ยสะอ่อนยอดผักหวาน
สะอ่อนยอดผักหวานเออเพิ่งนี่
เออแต่ว่า
จ้ะ
เอ้ยคือสิยำโปะโปะดี
จ้ะอ่อนๆ
ของผมกินบ่ถิ่มเลยเด้แม่จริงเงินแล้วว่าเจ้ากระถิ่มได้บางเท่าตันบ่ซั่นดอก
เป็นตะหวานเนาะแม่เนาะ
เอาอันนั้นไปพร้อมได้นี่
บ่องเฮาแข็งแข็ง
ไม่อ่านมาท่าอัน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 
โอ้เขียนปีน้อยมาให้พร้อม
จ้า
นี่ สั่นละความหักความแพงพี่น้องเอามาฝากลูกสาว
งานแรกอีกต่างหากกันวะ
เจ้
งานแรกเอาต้นไม้หน่อย เอาต้นไม้วะต้นไม้หน่อยวะ
คัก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 
ยันมาหน่อยวะ
อืม
พอเอาต้นไม้หน่อย
ฮอดคือเก่าล่ะแม่
จดหมายน้อย
พอ
จักหน่อยนางมานางก็สิมาเล่นย่างเล่นอยู่นี่จังสิขึ้น
โอ้ บ่
โอ
จังสิขึ้น้เช็คซาวด์
เพิ่นของฝากจากสวนลุงเท่งตัวนี้เกษตรผสมผสาน ลูกสาวแห่งชาติของพ่อของแม่เพิ่นว่า เป็นตาดีใจแทนลูกสาวเนาะพี่น้อง
จ้า
สะอ่อน
โอ้ยบ่เคยบ่เคยเบิ่ง
บ่เคยเห็นจักเทื่อติแม่
บ่เคยได้เบิ่งหมอลำจ้าเทื่อจนจนเฒ่ามาปานนี่ล่ะ
เอามาสร้างว่าติ เอ้
นี่ล่ะเขาก็มาเทื่อแรก
เออ
แต่ว่าหางอันอันบ่วงอื่นเขาก็บ่เคยเบิ่งมาจนเขามาว่าเบิ่งอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะจังว่าอันเบิ่งในโทรศัพท์แม่ก็อยากเห็น
อืม
เอ้ย
ไอ้แม่อยู่ไสอยู่นี่หรือบ่พื้นอยู่
อยู่อยู่ซ้ำตะตง
อยู่บ่ห่างกันเลยบัดนี้
บ้านเก่าเขาก็อยู่อุบล กันนี่ล่ะ
ว่าแล้วสำเนียงคือคือพี่น้องทางอุบลแท้ซั่นดอก
จ้าอุบลบ้านเฮาพุ่นล่ะ
มาอยู่พี่จนเว้าภาษาเพิ่นได้ล่ะติ
บ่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 ได้
มันเป็นบ้านเฮาติว่าอยู่หั่นมันเป็นมันเป็นโซนของบ้านเฮาเอง
แม่นจ้ะ อยู่บนกระโซนโซนอุบล
เออเป็นคุ้มอุบลบัดติ
แม่นจ้ะ เอาอันเฮามานั่งอยู่อยู่ใกล้ปานนี่บ่หาเพิ่นเต้นเขาสิบ่
บ่ไก่ดอกแม่เพิ่น
บ่บ่ใกล้เดี๋ยวพอดีเลยเด้นี่
บ่
พอดีแม่นเขาเต้นเขาก็มาบ่เกินศาสตร์
บ่ทาลำโพงเพิ่นก็สิออกทางพุ่นอยู่ดอกเนาะ
แม่นครับ
หาเฮาได้ล่ะ
รถลำโพงอยู่พุ่นแม่
จ้า
ต้นลำโพงอยู่ทางข้าง
อันเบิ่งอัน เบิ่งของประยุทธ์ก็เบิ่งของวานนท์ก็เบิ่ง
<laughs>
ของนี้ เป็นแฟนบ้านแท้แนวเห็นจำได้แต่ว่า หลงหลงข่าวว่าซื้อประกันได้แต่ประยุทธ์
ส่วนมากส่วนมากเขาสิทักทักกันสองคนนี่ล่ะ
จ้า
อืม แต่ไม่ใช่ไรเราตัวแท้เรารูปหล่อเด้
ก็ก็คือก็คือในอันโทร
เราขาวสูงเด้
ก็ในโทรศัพท์
แม่นยายไลเลาขาวสูง หุ่นเลาดีตั่ว
หน้าตาก็บ่คือกันเนาะวันนี้จากใน
เนาะ
จนจนทักกัน
โทรศัพท์
<laughs>
จนทักกันถามก่อน
พ่อกันแม่นอยู่บ่
ขาดบ่ได้มามื้อนี้ เพิ่นว่า
คนคือคนอยู่บ่บ่ซั่นบ่
ยายไล่เพิ่นจัดงาน
เพิ่นจ้างสาวน้อยกับจ้างลำเพลินโชว์ตั่ว
สาวน้อย เพิ่นโชว์
โอ้
จ้างทั้งสองวงเป็นเจ้าภาพเอง
เพิ่นละสิเตรียมงาน
โอ้เพิ่นเลยบ่ได้มา
วันที่สองนี่แม่เพิ่นกลับเพิ่นกลับมื้อเช้า
แม่น เพิ่นกลับมื้อเช้า
โอ้
จ้างวงสองไป
จ้ะ
เล่นอยู่บ้านเพิ่น
อืม
หารายได้
เข้าโรงเรียน
กันเข้าโรงเรียน
จ้ะ
รอบหน้า
โอ้ยจะไม่เราได้บุญเนาะ
รอบหน้าสิจ้างสาวน้อยจ้างแล้ว
อันนี้ก็ถือว่ามีบุญเติบเด้อพ่อพ่อเฮ็ด
<laughs>
เนาะเอาบอกกันว่าโอ้ยจังว่าสิกันอันเขามาจักมีหม่องนางบ่ย่านคนหลาย
เออ
อันบาดนี้
จักมากบ่มากว่าปูว่าปูสาแต่มาสาม
จักสิพ่อลูกหรือว่า ว่าบูชาคือเพิ่นหมู่
พากัน โทษแม่ พากันมาแต่อำเภอใด
อำเภอวารินจ้ะ
อยู่วาริน
จ้ะ
อืม ย้ายมาอยู่พี้ เพิ่นมาร่ำมารวยทางพี้แล้ว
จ้ะเออสาธุให้ดำมันรวยแล้ววะ
ตั่วมีแต่เจ้าของสวนเนาะ สวนทุเรียน สวนยางที่ทางเวียนบ่มาอยู่ทาง
จ้ะ สวนผักหวานนี่สวนผักหวาน
เพิ่นญ้องเพิ่น เพิ่นญ้องอยู่ตั่ว
หลายบ่นี่แม่นี่แม่ปลูกหลาย
โอ้นี่ผักหวานเราเองติแม่
จ้ะ
เพิ่นปลูก
ปลูกปลูก
โอ้ย ของก็สิออก
ปลูกอันอันสามไร
ป๊าด
สามไร่
ต้น
สามไร่
มัน มันสามพันหรือสี่พัน
ตอน ตอนที่แรกว่าอยากจะเชิญน้องไปอั่นส้มสวน
เพิ่นว่าแม่แม่แต่แต่งกิ่งไว้เพิ่นว่าเอิ้นน้องพ่อได้
ว่าให้แม่แต่งกิ่งไว้
อืม
เอิ้นน้องไปเพิ่นว่าเอ้ยลูกเอ้ยเพิ่นบ่ไปหรอก
เออจะเชิญน้องไป บ่แน่เด้แม่ก็
เพิ่นว่า
ก็
บ่แน่ แต่ว่าคันแต่ว่าคันคันนางว่างอีหลีก็ยังพู้นล่ะยามอั่น
ลองสวดเบิ่ง
ส่วนมากยาม ยามอั่น ยามว่างวง ยามปิดวง
บ่แบบว่านั้นตามน้องมาไก่ยังประมาณ
จ้า มันก็ว่า แม่แต่งไว้แต่งไว้เพิ่นว่า
แต่งกิ่งย่างงามให้เราออกมางามแง่ยังว่ามีแต่ยอด
ก็แต่งกิ่งออกไว้ว่า
แต่ยอดงามงาม
เพื่ออัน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 ลูกมาสิได้เก็บมาฝากเอ้าก็เป็นจังบุญอีหลีงามอีหลีได้เอามาฝากอีหลี
อื ม อันนี้ใบแรกเลยเหรอว่าติ ยอดแรกของปีเลย
ยอดแรก
ยอดแรกแต่งต้นแล้วก็ยอดแรก
แพงไว้แพงไว้ต้นนี้ต้นนี้น้อยมันนี่แม่เขาจะสร้างมังหันก็มาปูสาก็ว่าไม่น้ำในเด้อ
อืม เอ้ย อย่ามาจับมาบายของข้อยเด้อว่าติ ข้อยสิไว้ใส่ลูกสาวเด้อว่าติ
โอ้ยคันแม่นฮู้จักสั่งแม่แล้วเนาะ
เนาะ
เฮาบ่ได้มา
มันออนซอน
เฮาบ่เฮาบ่ได้มาถ่ายคลิปโทรแม่แล้ว
มีแต่ดอกงามงาม มีแต่ยอดงามงาม เอามาปูแต่วันน่ะติ
มาถ่ายคลิปอยู่แต่บ่ได้มาโทรเพิ่น
มีหมอลำผู้หนึ่งเนาะ
มีคนหนึ่ง
ผู้ผู้ผู้ชายนะผู้ใส่ตุ้มหูนะเพิ่นว่าว่าบ้านเจ้าบ่อันฮักกันบ่คือปูสาทุกอย่างบ่ติดกัน
ผู้ชายเพิ่นมาถ่ายเพิ่นมาถ่ายอยู่ มาหากันว่าคือปูสาดมาคือกัน
มึงจะคนละบ้านเนาะ
ผู้ใดใส่ตุ้มหูฮึ
อันผู้สูงสูงเด้เป็นนักร้องบ่เป็นหมอลำบ่
ใจบ่
เพิ่นว่าอันอัน
น่าจะเป็นครูไก่บ่ครับ
อุ๋งอิ๋งสิมาหกโมงนี่หรอก
อา สวัสดีค่ะ <laughs> ยังว่า ออนซอน เพิ่นซื้อแนวกินมาฝากติ เพิ่นมานำหาแต่วันวันพู้นน่ะ
ไปซื้อน้ำกันไปซื้อ
<laughs>
จะพาจะพอมา
บ่ได้ยากนำ บ่ได้ยาก บ่ได้ยาก ขอบคุณหลายหลาย ว่าสิเอาแนวกินมาส่งตั้งแต่มื้อวันนี่ล่ะ ก็เลยว่ากินแล้วซั้นดอก พากันกินแล้วลุกขึ้นนั่นอยู่
อัน เมียนข้าวให้แม่อยู่เรือนกินข้าวก็เลยมานี่เลย
บ่ บ่กลับออกมาอีกติ
กลับมาอยู่จ้ะจ้ะ
โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับจังซี่แหละความมักความแพงพี่น้องครับลำลำรวยๆ
จ้า
สุขภาพแข็งแรง
ไปกินข้าวเด้ อจ้าจ้าจ้า
ค่ะ
ไปแล้ว
จังแบบไป
จ้า
สิออกมาง่ายบ่ล่ะบัดนี้
จ้าจ้าเดี๋ยวเราลองทุ่มกูกวนละ
เออ เอามาช่องอุ๋งอิ๋ง
เดี๋ยวแม่นอนก่อน
ช่องอุ๋งอิ๋งเสกซาว
มามามาสิถ่ายรูปก็พออยู่ได้ไหม
เออ อืมนั่งอยู่หันสักก่อนก็ได้แม่อีกจักสองนาทีสักก่อนจังถ่ายรูปก็ได้
ถ่ายรูป โอ้
รู้สึกยังก่อนที่เป็นพ่อพญา
พระอาทิตย์
พ่ออาทิตย์
แมนแมนแมน
ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้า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 
เออขอบคุณค่ะ โอ้ยไฟก็แดงจึงเครื่องอยู่พี่น้อง
ซื้อว่าจังไดเนาะบ่ได้ถามซื้อ จ้าซื้อว่า
ซื้อเกลเกล
เอ
เอกอไก่วอแหวน
เอว
โอเอ
ซื้อเล่น จะเอวก็ได้เกลก็ได้
เออ
อันเฮา
เอวลัดแล้วเล่าแน่
มันก็สิแดงจังซี่ตลอด
เออ
ก็แดงจังซี่เหรอมื้อนี้
อยู่บ่
จะไปแล้ว
บ่
หน้าแดงๆจังซี่เหรอไฟส่องหน้า
เดี๋ยวเฮาเห็นในโทรศัพท์ผู้บ่เดือ
อันนี้เด้แม่มันแดงน้ำไฟอันนี้เด้
เป็นไฟเป็นสี
เนี่ยแดงน้ำไฟแสงอัน
ไฟสี
ไฟสีเขาบ่ทันได้ปรับจอ
บ่
ตอนนี้คือเขาเทสว่ามันติดส่วนสู่แผ่นบ่ บัดนี้คันติด
บอกบอกอันอันพญานายกบอกว่าแล้วบ่ บอกว่าอันเฮ็ดจังไดสิได้กอดลูก กอดลูกสาว
<laughs> อันนี้เบิ่งคลิปเจ้าของก็สิหน้าแดงจังได๋ได้แม่เด้อนี่
อุ้ยแดงอีนี่
แดงสิเหรอแดง
บ่ แดงน้ำสีไฟ
เดี๋ยวไปก็แดงน้ำสีไฟ
นั่นล่ะแม่มันจังกันแดง
<laughs> แดงน้ำเตย
โอ้
เป็นสาวซ้ำหน่อยเนาะ
แดงต้องจ้า
มามายายมา
เอา
เนี่ย ก็ปูของกัน
โอ้ยใส่หอดเสียอุ๋งอิ๋งบัดที่นี่เอาทั้งที่นี่
สาม
แฟนพันธุ์แท้เลยบัดที่นี่เอา
ของแท้อุ้งอิงขึ้นบ้านไม่
อืม
ไป
อืมไปหอดหมอง
ไปเกินบ้านไม่อุ้งยิงพุ่นนี่ อยากไปน้ำมาสั่นพอดีอันอันร้านผัดออกมือนะพอดีพอดี
พี่น้องเอฟซี
อันนี้
แฟนครับ
นั่งลง
พุ่นทางพุ่นเพิ่นเล่นเกมกันอยู่พุ่นอ่ะไปเด้อพุ่นอ่ะไปจกท้องนะบักหลาไปจก ไปจกก้อนท้องออกได้เด้อ
เจ้าของอย่าง
นั่นเด้จกท้องออกจากตู้เซฟนั่นจับออกได้ปั๊บสิได้แก้วน้ำเห็นบ่ แก้วน้ำฟรี เล่นฟรีเด้อลูกเล่นฟรีเด้
กำลังคุยกับพออยู่อยู่จะเป็นแม่
นี่สวัสดีค่ะ
จะเป็นบุญหลายยังว่าเดี๋ยวพ่อเล่า
เออเอาคลิปนี้ไปสมีสกอยพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
อันแต่ว่าอันนะทักบ่ถือซ้ำหรอก ทักเล่าว่าอันน่ะพอการใช่แต่ว่าบ่แม่นเป็นพออยู่